ต่อครับบอลจากโยฮันครับให้มาก่อนครับที่จูดเบอร์ลิงแฮมพยายามจะหมุนมองหาเพื่อนอยู่นะครับซ้ายดีขวาดีให้ไหมให้มาที่วิเอล่าครับโอ้ยมีช่องนะครับวิเอล่าจะให้มาช่องไหนยังไงดึงไว้ก่อนวิเอล่าแทงออกมา Rodri โล่งๆเลยลูกนี้ซัดเรียบร้อยนะครับแล้วเป็น Rodri โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม EA Sport FC Mobile กันเช่นเคยนั่นเองนะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนั่นเองนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับให้เกียรติแชมป์ยูโรกันสักนิดนึงนะครับก็มีนักเตะที่เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของฟุตบอลยูโรรอบนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับจะเป็นใครนั้นไปดูกันครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับก็คือ Rodri นั่นเองนะครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมจากฟุตบอลยูโรที่เพิ่งจบไปนั่นเองนะครับก็ได้แชมป์กันที่แน่นอนแล้วสำหรับสเปนนั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะสัญชาติสเปนนะครับเท้าที่ถนัดนะครับเป็นเท้าขวานะครับขวา5ซ้าย4นั่นเองนะครับขอรีวิวเป็นนักเตะ OVR 98 นั่นเองนะครับเพราะจริงๆแล้วมันมี OVR 99 ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมหามาได้แค่นักเตะ OVR 98 แล้วก็ขออนุญาตรีวิวแบบว่า เพียวๆเลยนะครับไม่ได้มี up rank ไม่ได้ติดเทรนอะไรให้เลยนะครับวัดกันไปเลยนะครับว่าถ้าเป็นนักเตะแบบ stat เดิมๆเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าเกิดว่า stat เดิมๆเนี่ยพอเล่นได้ พอเล่นแล้วดูมีแววเก่งเนี่ยถ้าไปติดเทรน up rank คือเก่งแน่นอนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่เก่งเนี่ยก็คือมันจะไม่โอเคเลยนั่นเองก็เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังกันสักนิดนึงนะครับก็มีการเล่นความเร็ว 85 นะครับแล้วก็ความเร็วการวิ่ง 90อ้อนักเตะ Rodri อันนี้เป็นนักเตะตำแหน่ง CDM นั่นเองนะครับก็เราก็จะเน้นไปทางด้านของเกมรับนะครับเพราะว่าเกมรุกก็จะไม่ค่อยได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับมีการเลี้ยงลูกนะครับ 89 นะครับ การควบคุมบอล 98 นะครับ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 86 สำหรับทางด้านของเกมรุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำประตูหรือว่าอะไรนี่ ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ มาดูทางด้านของเกมรับดีกว่านะครับ การประกบ 107 กันเลยนะครับ แล้วก็การ tackle แบบยืน 105 นะครับ slide tackle 94 การโหม่ง 94 กระโดด jumping 87 นะครับ แล้วก็นักเตะก็เป็น มีตัว work rate ก็คือเป็นกลางสูงนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งเกมรับนะครับแล้วก็ตัว skill ของตัวพลังงานก็อยู่ที่ 4 ดาวครึ่งนะครับ แล้วก็ skill move ใช้ได้ 3 ดาว ตัว skill แฝงก็มีส่งลูกไกลนะครับ ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ playmaker นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ Rodri ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปนั่นเองนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็เข้ากันไปอยู่ในเกมแล้วนะครับ ผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับ line up ที่ใช้ก็ขอเปลี่ยนมาเป็น 4-1-4-1 นะครับ เพราะว่าจะได้มีตำแหน่งของ Rodri ให้ยืนนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ติดเทรนไม่ได้ up rank อะไรให้นะครับ วัดกันจาก stat pure ๆไปเลยนะครับ ว่าจะโหดสักแค่ไหนนะครับถ้ามันเล่นได้เนี่ยแปลว่าไปติดเทรน up rank ถือว่าโอเคแน่นอนนะครับ มาดูในเกมกันก่อนจังหวะนี้ Rodri ความคล่องแคล่วว่องไวก็พอใช้ได้นะครับปานกลางนะครับแล้วก็ความเร็วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ CDM นะครับไม่ได้เร็วมากอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้มาที่เอียนมาเซนครับไหลมาจังหวะนี้ Rodri ยังไง Rodri พลิกมาสวยเลย Rodri ยังไงดึงอยู่จังหวะนี้ตอกส้นมาหนึ่งที Rodri พยายามจะยิงลูกนี้ ยิงไปติดก่อนครับจังหวะแรกครับ ความเร็วยังถือว่าจะต้องอัพอยู่นะครับต้อง train แน่นอนสำหรับเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ายังช้าอยู่นะครับค่อนข้างที่จะไม่ได้คล่องตัวมากสักเท่าไหร่น่าจะต้องติด train หรือ up rank ช่วยนะครับจังหวะนี้มาที่เวนีซิอุสลากมาครับยังไงยิงลูกนี้โอ้โหโดนก่อนเลยครับ แล้วเป็นเวเนซิอุสครับ โดนยิงแต่หัววันแบบนี้ยุ่งนะครับ มาครับโยฮันครับให้มาที่เอียนมาเซนปาดมาที่อองลีก่อนจังหวะนี้ไหลมาที่โยฮันครับเข้ากลางมาเลยครับที่วิเอล่า มองหาเพื่อนอยู่ครับปะจะไปทางไหนดีนะครับยังไม่ส่งนะครับจังหวะนี้ Rodri มาไหม Rodri ไม่เติมนะครับปักหลักอยู่แดนหลังเลยนะครับ Rodri มาที่โยฮันครับ พยายามจะมองหาว่า Rodri จะวิ่งหรือเปล่านะครับปาดออกมาก่อนที่ Rodri มาเองก็ได้ครับจังหวะนี้ยังไง โดนโอโกชา อย่างนี้ต้องติดเทนครับค่อนข้างที่จะช้าเลยพอสมควรซาร่าให้มาครับโยฮันครับ ทีมผู้มาเยือนจะสวนครับเวล่าปาดออกมาที่ซาร่าจีมาโอ้โหซาร่าลูกนี้ทำบอลเสียครับปาดออกมาคืนมาก่อนนะครับบอลอยู่กลางสนามครับโดนนำอยู่ 1-0 นะครับจังหวะนี้เอียนมาเซนปั๊มได้ไหมเดอะบอยตอกส้นมาครับยังเก็บกลับมาได้ที่มาเซน ให้มาที่อองลีครับอองลีจีมาโอ้โหโดนแย่ไว้ก่อนครับทีมผู้มาเยือนยังไงโยฮันครับปั๊มไว้ก่อนครับเวล่าสวยครับลูกนี้เอ้ายังติดอยู่ครับโอ้โหทีมผู้มาเยือนบุกไม่ให้หายใจหายคอกันเลยครับเอาตัดกลับมาได้ครับที่จูดแทงออกมาที่ซาร่าจี้มาดิครับจังหวะนี้ลากมาหน้าปากประตูมีไหม Rodri มาหรือเปล่าดูก่อนนะครับจังหวะนี้ซาร่าดึงไว้ก่อน Rodri อยู่ไหนยังไงพลิกมาไหมไหลมาที่โยฮันครับโยฮันครับให้มาที่เวล่าโอ้โหโดนแย่งไปครับเดอะบอยโอ้โหจบครึ่งแรกซะก่อนนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ยิงจะแจ้งแจ้งเลยนะสำหรับประตูตีเสมอนั่นเอง มาดูเกมกันต่อครับบูโน่ ให้มาที่โอโกชาพยายามจะตักข้ามมาเลยครับจังหวะนี้เก็บได้ที่ปิมปงคืนมาก่อนที่ชไมเคิลครับให้มาที่คามันโยปาดมาที่ซาร่าให้มาที่วีเอล่าครับสังเกตดูได้เลยนะครับ Rodri จะไม่ค่อยดันสูงสักเท่าไหร่นะครับเป็นตัวรับที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหลุดตำแหน่งดีนะครับ แกดันเฉพาะจังหวะที่มีโอกาสนะครับจังหวะนี้จี้มาก่อนครับจูดเบอร์ลิงแฮมมองหา Rodri แล้ว Rodri ยังไง Rodri ตอกส้นมาจังหวะนี้ครับค่อนข้างที่จะ ต้อง train สักนิดนึงครับน่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปเล่นจริงๆนะครับให้มันมีความคล่องตัวโอ้โหจังหวะนี้ปั่น Train สักเม็ดม่วงนะครับ อัพเทรนสัก20ผมว่ามองว่าเล่นได้นะเพราะเขายืนตำแหน่งค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ถ้าเติมเกมรุกก็อาจจะโอเคขึ้นนะครับจังหวะนี้ไงโมงโอ้โหแล้วเป็นไงล่ะครับ Rodri ลูกนี้ตีเสมอเฉยเลยครับ เดี๋ยวดูภาพช้ากันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นลูกเตะมุมนั่นเองนะครับโอ้โหแล้ว Rodri ยืนอยู่ตรงนั้นครับแล้วโยนมาที่ Rodri ตรงหัวเลยนะครับแล้วไงมงโอ้โหโล่งๆเลยครับแบบนี้ ลูกเตะมุมนี่ Rodri ก็เป็นทีเด็ดเหมือนกันนะครับโอ้โหเป็นอย่างนี้ไปติดเทรน up rank ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเป็นนักเตะที่เกมรับค่อนข้างจะโอเคนะครับแกดูเนี่ยครับปักหลักอยู่แกนหลังเลยนะครับไม่ค่อยได้หลุดสักเท่าไหร่ ดูนะครับเป็นอยู่หน้ากองหลังได้ดีเอาจังหวะนี้ตัดได้สวยครับ Rodri ให้มาครับเวล่าใครที่เล่นแผนที่มี CDM ผมมองว่าน่าใช้ทีเดียวเลยนะครับตัวนี้นะครับ บอลอยู่ที่เวเนซิอุทิมออกมาครับยังไงลูกนี้ครับลีอาราฟินยาให้มาเดอะบอยยังไงหาช่องอยู่โยฮันครับโยฮันครับจะพยายามจะไปครับ โดนปิดอยู่นะครับ ยังไงตักออกมาลูกนี้ติดมัดเส้นครับเอาละจะสวนบ้างนะครับให้มาที่อองลีก่อนนะครับอองลีมองหาเพื่อนมาที่วิเอลลาปาดออกมาเลยครับจังหวะนี้ที่โยฮันครับโยฮันครับยังไงแทงออกมาที่อองลีอองลีจี้มาอองลียังไงหน้าปากประตูมียังไงลูกนี้เอายังไงดีอองลีมองหาเพื่อนอยู่โอ้โหโดนปั๊มซะก่อนครับไม่ได้ให้ด้วยครับ แล้วจังหวะนี้ยังไง Rodri ยังไง Rodri ขึงอยู่ครับคืนมาก่อนครับอยู่ที่เอียนมาเส้นให้มาที่อองลีอองลีพยายามจะไปครับปาดออกมา Rodri จี้มาสวยเลย Rodri ยังไงลูกนี้ตอกส้นมา Rodri ปั๊มโอ้โห ถ้าติดเทรนนะหน่อยผมว่าเล่นมันกว่านี้แน่นอนนะครับเสียดายครับจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้จะโดนหรือเปล่าครับให้มาครับ อ้าวกลายเป็นลูกฟาวด้วยครับนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ทีมผู้มาเยือนจะปิดกล่องไหมยังไงลูกนี้ทันหรือเปล่าไม่ทันแล้วมั้งถ้าเป็นแบบนี้นะครับปาดคืนกลับมาเวเนซิอุสพยายามจะดึงอ้าวเรียบร้อยเลยครับแบบนี้ มีเปลี่ยนตัวครับแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับน่าจะจบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับแล้วมี1ประตูจาก key player ของเราก็คือ Rodri นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมมีช็อตสวยๆของ Rodri มาให้ดูกันด้วยนั่นเองครับอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนไปไหน มาดูกันที่จังหวะแรกครับบอลจากโยฮันครับจีมาก่อนครับปาดออกมาที่จูดพยายามจะซัดลูกนี้ ปัดออกไปได้ครับ เอาละครับได้เตะมุมเราจะลองโยนไปที่ Rodri ที่เดิมนะครับจังหวะนี้ยังไง Rodri มองโอ้ โหไปเจ็ดหัวฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าครับลูกนี้ แล้วเป็นประตูเลยครับ Rodri ครับ ลูกเตะมุมนี่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Rodri นี่ขนาดไม่ได้ติด train ไม่ได้ up rank นะครับ ถ้าไป train ซะหน่อย up rank ซะหน่อยผมมองว่าโอเคเลยนะครับโอ้โหลูกนี้มงเช็ดหัวไปเลยครับ มาดูกันที่ช็อตนี้กันต่อครับบอลจากโยฮันครับให้มาก่อนครับที่จูดเบอร์ลิงแฮมพยายามจะหมุนมองหาเพื่อนอยู่นะครับซ้ายดีขวาดีให้ไหมให้มาที่วิเอล่าครับโอ้ยมีช่องนะครับวิเอล่าจะให้มาช่องไหนยังไงดึงไว้ก่อนวิเอล่าแทงออกมา Rodri โล่งๆเลยลูกนี้ซัดเรียบร้อยนะครับแล้วเป็น Rodri โอ้โห เรียบร้อยไปครับจังหวะนี้ครับ ทีมออกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโล่งๆเลยครับ Rodri โอ้โห มาดูช็อตนี้กันต่อที่จูดเบลลิงแฮมให้มาที่เวลาปาดออกมาที่ Rodri ตัดใส่ก้อยมาสวยครับที่อองลีจี้มายังไง Rodri คืนมาแล้ว Rodri ยังไง Rodri ยังไงเจอกับไมนูหมุนอยู่ Rodri ลูกนี้ power shot เน้นๆโอ้โห มันโดนไม่เต็มเข้ามือ โอ้ผู้รักษาประตูฝั่งนู้นเนี่ย ไม่ได้ติดเทรนไม่ได้ up rank อย่างนี้นะครับถ้าเทรนสักหน่อยคงสวยนะครับปาดออกมาซาร่าไหลมาลูกนี้ Rodri ลงโอ้โหลูกนี้ล้ำหน้าเฉยเลยครับ อุตส่าห์เติมมาสวยแล้วนะครับลูกนี้ดูนะครับ speed เร็วไปหน่อย มาดูจังหวะนี้ที่ครับที่มิลินโควิกซาวิกให้มาที่ฟอร์ลันทำไมโอ้โหดูตัดมาครับลูกนี้ยังไงอยู่ไหน Rodri อยู่ตรงนั้น Rodri ดูจังหวะนี้ให้ดี Rodri โอ้โหดูครับตัดบอลลูกนี้อยู่เลยครับ ไปต่อไม่เป็นเหมือนกันทีมผู้มาเยือนดูในเกมเดียวกันกันต่อครับมาที่จูดเบลลิงแฮมแทงออกมาที่ซาร่าซาร่าจี้มาซาร่ายังไงซาร่ามองหาเพื่อนอยู่ให้มาที่ฟิมปงไหลมาที่ Rodri โล่งๆแบบนี้ยังไงพลิกได้ไหมตอกส้นมาสวยโค้งๆไปโอ้โห บูสาประตูมันปัดออกไปเฉยเลยครับ เสียดายครับ อย่างต่อเกมเดียวกันครับทุ่มออกมาก่อนที่จูดเบลลิงแฮมจูดเบลลิงแฮมมองหาเพื่อนอยู่ Rodri อยู่ไหนให้มาที่ Rodri เอาละ Rodri speed มา Rodri หมุนมายังไงลูกนี้มีโอกาสนะครับมีช่องนะครับตอกส้นมาก่อนยังไงปั๊มกันอยู่ลูกนี้ซาร่าคืนมาไหมซาร่าคืนมาที่ Rodri ลูกนี้โค้งๆไปยังไงลูกนี้โอ้โห เข้ามือโอบัก เล่นแล้วรู้สึกหงุดหงิดครับ ทำอย่างนี้น่าจะติดเทรน up rank ให้มันดูเอาดูจังหวะลูกนี้ครับเสียบอลตรงนั้นแล้วทำยังไงโอเปนได้ยังไงแล้วดู Rodri ปั๊มลูกนี้ไปไม่ได้ครับเกมรับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มาดูกันต่อลูกนี้ที่อองลีครับอองลีโดนปั๊มไว้เก็บได้ดีมาเส้นยังไงไหลมาครับตอกส้นมา Rodri ไกลๆ power shot ลูกนี้โอ้ยิงไปติดมันดีนี่ โอ้โห ไปติดเทน up rank กันดีกว่านะครับจังหวะนี้นะ มันติดติดขัดขัดไปหมดแล้วดูลูกนี้ครับยังตามกลับมาเก็บได้ครับ เกมรับถือว่าโอเคทีเดียวครับ Rodri มาให้จังหวะนี้ออกมาที่อองลีก่อนอองลียังไงอองลีจี้มาอองลีมองหาเพื่อนอยู่ไหลมาที่จูดจูดยังไงจูดให้มา Rodri ยังไง Rodri จะไป Rodri ยังไงหมุนอยู่หาช่องอยู่จะยิงซ้ายหรือขวาลูกนี้ power shot ไปเลย ลูกนี้มันยิงไม่ได้ครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขาตั้งแผงรับไว้หรือว่าอยู่แล้วนะครับ ดูอ้าวยังไม่ไปไหนกันต่อครับมาที่มาเส้นครับคืนมาอีกที่วิเอลลาปาดออกมาที่ซาร่ามาที่เดิมครับโยฮันครับออกซ้ายมาเลยครับอองลียังไงอองลีไหลมาจูดมองเห็นตรงนั้นยังไงโอ้โหแปะมาถึง Rodri ต้องเอา Rodri ขอไกลๆสักโอ้โหยิงไปก็ติดเหมือนเดิมครับ ติดทุกจังหวะเลยเหมือนกันนะครับ เตะมุมลูกนี้ครับดูนะครับว่ายังไงกันต่อนะครับจูดเบลลิงแฮมโยนเข้ามามงเขี่ยวมาที่ซาร่าปาดออกมาคาวันโยไหลมาเอาล่ะยังไง Rodri power shot ยิงไป ติดอีกครับ โอ้โหลูกนี้ปั่นก็ไม่เข้าครับ ข้อดีข้อเสียมีให้คุยกันเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ดูเกมกันก่อนนะครับดูลูกนี้มงโอ้โห ยังไม่ได้อยู่ดีครับ มาดูจังหวะนี้ครับบอลเตะมุมเหมือนกันนะครับ โยนมาลูกนี้ยังไงมงเคลียร์มาก่อนแล้วดู Rodri บล็อกลูกนี้ครับ ทำให้บล็อกเป็นเรื่องนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับ ให้มาก่อนครับจังหวะนี้จูดเบลลิงแฮมออกซ้ายมาอองลีจี้มานะครับจี้มายังไงบิ๊กอยู่ยังไงไหลมาจังหวะนี้มาเส้นไหลมาเวลาตอกส้นมาโยนครับ Rodri มาถึง Rodri power shot ยิงไป ติดอาริซอนเบเกอร์ครับ โอ้โห มาดูช็อตนี้กันต่อไหลมาเลยครับจังหวะนี้วิเอล่า power shot มาโอ้โหโดดปัดไปได้ครับ จะได้เป็นลูกเตะมุมนะครับจูดเบลลิงแฮม มองหา Rodri อยู่ตรงนั้นนะครับโยนมา Rodri volley ลูกนี้โอ้โหเบาไปหน่อยครับไม่เข้ากรอบ มาดูจังหวะนี้ฟิมปงครับลากจี้ขึ้นมาเนี่ยครับ ฟิมปงแทงออกมาที่อองลีไหลมาครับ Rodri ยังไง Rodri หนีสองมาเฉยเลย Rodri ไปได้อยู่โอ้โหดูยังไง power shot ไปโอ้โหเข้ามือโอนาน่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเพจคลิปนี้นะครับ Key Player ของเราก็คือ Rodri นั่นเองนะครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมจากฟุตบอล Euro นั่นเองนะครับขอรีวิวเป็น OVR 98 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้ติดเทรนไม่ได้อัพ rank อะไรให้นะครับมาด้วย stat pure ๆเลยเรามาว่ากันสำหรับข้อดีนะครับสำหรับข้อดีเนี่ยผมมองว่านะครับ มองไปถึงจุดของเกมรับนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ยืนตำแหน่งค่อนข้างที่จะดีไม่ค่อยหลุดตำแหน่งนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามี Rodri อยู่บนหน้าแผง back four เนี่ยผมมองว่ามันรู้สึกอุ่นใจยังไงไม่รู้นะครับพอเวลาเล่นอยู่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเกมรับเนี่ยเขาเล่นได้ดีทีเดียวเลยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ติดเทรนไม่ได้อัพ rank ให้ถ้าไปติดเทรนอัพ rank หน่อยเนี่ยผมมองว่ามันจะเพิ่มแบบความเร็วเพิ่ม การส่งบอลเพิ่มอะไรขึ้นไปอีกเยอะเนี่ยการยืนตำแหน่งเนี่ยผมมองว่าโอเคสำหรับตำแหน่ง CDM นะครับสำหรับข้อเสียเนี่ยมันเป็นข้อเสียที่ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่าตำแหน่ง CDM มันก็ไม่ได้เน้นอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมรุกแต่สำหรับเกมรุกของ CDM ตัวนี้ที่ยังไม่ได้เทรนไม่ได้อัพ rank เนี่ยผมมองว่ามันยังขาดขาดเกินอยู่นะครับยิงก็ไม่ค่อยเข้า Power shot มันก็ยังไม่ค่อยแรงนั่นเองนะครับถ้าไปติด 10 up rank เนี่ยผมมองว่าอาจจะช่วยได้ขึ้นเยอะไม่ว่าจะเป็นความคล่องแคล่วการยิงการจบสกอร์อะไรเนี่ยผมมองว่าความเร็วอาจจะ speed ขึ้นมาอีกสักนิดนึงผมมองว่าไปติด 10 up rank ผมมองว่าน่าเล่นทีเดียวนะเพราะว่าเกมรับเขาโอเคอยู่แล้วสำหรับ Rodri ใครที่ใช้อยู่นะครับคิดเห็นกันอย่างไรนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเองก็อยากรู้เหมือนกันเพราะจริงๆแล้วตัวผมเองไม่ได้ค่อยได้เล่นแผนที่มี CDM สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับก็จัดให้นะครับสำหรับนักเตะ ยอดเยี่ยมของฟุตบอล Euro แล้วก็เป็น Rodri นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปเว้ย